ต้นหอม เราปลูกต้นหอมเราเก็บเกี่ยวได้ ครั้งเดียว เขาก็เน่าตาย เดี๋ยวก่อน แต่อยู่หมองนี้ไม่โดนฝนเท่าไหร่ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็โอเคดูดี ดูแข็งแรง เดี๋ยวจะมาตัดเก็บนะจ๊ะ ตัดเก็บ ตัดไปแล้วดูสิ เดี๋ยวเราก็จะเอาดินมา ถมๆให้หน่อย ก็โอเค อัปเดตต้นหอม <laughs> ไม่มีอะไรมาก อุ้ย ขอดูหน่อย พริกที่โรยไว้ รอบแรกก็โดน หอยทากกินไปเยอะ ทีนี้เราก็จัดการเก็บหอยทากออก ทุกวัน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  เจอแล้วก็เก็บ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  โยนลงถังหมัก อันนี้รอดหอยทากนะจ๊ะ เออเหอะดูแข็งแรง หวานๆฉีกๆอย่างนี้แหละ เมล็ดพันธุ์ไหนมันแข็งแรงเดี๋ยวมันขึ้นมาเองอะพริก เนาะ เดี๋ยวมันก็แทงของมันขึ้นมาเอง ไปละ พามาดูต้นหอม ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน สู้กันต่อไป ลงคลิปไปรัวไม่ต้องสนใจยอดวิว ลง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  แค่นี้นะ